ยับยับ ว้าว โอ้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 โหโอ้โหโอ้โหโชว์ดาบ ปัสซ่าเซพิอูด ร้ายนะเรา ร้ายมากๆเลยนะ โอ้โชว์เลยโชว์เลย ว้าวสุดยอด สุดยอดมาก โอ้นี้หลังมาเป็นแผ่นเบลเลอร์เลย อืม โอ้ โอ้ เอาเรื่อง ลึกไปมากกว่าเดิมอีกวันนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวน์ฟาร์มครับสนใจนะฮะ เอ่อแจ้งตามเบอร์ได้เลยครับนะฮะ นะฮะแจ้งตามเบอร์ได้เลยที่นี่ลุงเชาวน์ฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชครับ เอ่อสนใจเบอร์ไหนนะครับติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับนะฮะ เอ่อ นี่ครับ น้องเซเพอุสครับรหัสเลขเบอร์ตัวไม่ต้องบอกกันแล้วครับเนื่องจากมีเจ้าของใหม่แล้วครับไปอยู่ที่กาญจนบุรีลูกเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด ครับปัจจุบันอายุประมาณสิบหกเดือนครับ เป็นวัวที่อายุมากสุดครับของรุ่นนี้ฮะ นะฮะเป็นบราห์มันเลือดร้อยสีแดงลูกเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด ครับ ย้ายไปอยู่สังกัดจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะฮะเป็นเอ่อฟาร์มที่มุ่งมั่นทำเอ่อบราห์มันนะครับเอ่อมาอย่างยาวนานครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเขาแล้วรับ เอ่อลูกเจ้าการเมืองทั้งสามห้าสี่ไปครับ รอบนี้เสริมกระดูกแล้วครับนะฮะแล้วก็ยังคงเรื่องของเอ่อความเป็นบราห์มันแดงทั้งเหล่านะฮะโดยเอาลูกเจ้าไลแมนนี่ครับอย่างเจ้าเซพิอุสครับเข้าไปอยู่ในสังกัดนี่มาแล้วแข้งขายาวโอ้ยยาวมาก ยาวมากๆอืม แล้วก็แน่นอนครับดูสิ เม็ดสีเข้มหลังแบบแข็งแรงนิสัยน่ารักมากจูงเชื่องด้วยครับตัวนี้เชื่องมากๆเจ้าเซเพอุสนี่นี่ครับ มีเจ้าของแล้วนะครับนะฮะตอนนี้มีเจ้าของแล้ว โอ้ หล่อมากหล่อมากๆโอ้เครื่องบดครบดีจังเลยก็ต้องขอบคุณนะเจ้าของใหม่ด้วยครับนะฮะเจ้าของใหม่นี่เอ่อเดี๋ยวรอนะฮะเดี๋ยวประกาศสังกัดอีกนิดนึงนะครับพอดี ความน่ารักครับไปเตะตานะฮะป่ะเดี๋ยวไปชมกับสิ่งที่ จับต้องได้กันต่อไปครับนี่เลยมาข้ามมาฝั่งนี้ก่อนเนาะ มาเจอเจ้าเปปเปอร์มินต์ครับลูกเจ้าแอตลาสตัวนี้ที่ต้องบอกแล้วว่าเป็นวัวที่ อือหือ ตั้มชอบมากๆเลยนะเจอลาย ลายกระดูกแบบนี้แล้วก็ เหลี่ยมมัดกล้ามเนื้อแบบนี้นะครับนะฮะเห็น เห็นแนวแล้วนะเป็นวัวที่หนา นะครับเป็นวัวที่หนากระดูกค่อนข้างจะแบบไปพร้อมกับเนื้อได้ค่อนข้างจะดีมากๆครับนะฮะ ไซส์อายุเอ่อตอนนี้นะครับอยู่ประมาณสิบหกเดือนนะครับเป็นลูกแอตลาสนะฮะบราห์มันเทามีใบนะครับเป็นวัวที่หนานิสัยดีนะครับเนี่ยดูเห็นไหม ดูมวลกระดูกเนี่ยครับ นะเอ่อแนวหลังแข็งแรงมากครับเป็นวัวค่อนข้างจะ compact เลยนะเป็นวัว compact ที่ตอนนี้ทั้งออสเตรเลียและอเมริกาจะเล่นออกแนวนี้เยอะมากยิ่งถ้าไปเจอของจัตเทอริเทจก็จะแนวนี้ล้วนๆเลยกระดูกค่อนข้างจะโมโหลานแต่เนื้อนี่ก็มาทันกันเลยนะนี่แบบนี้เลยอ่ะก่อนที่เดินไปตั้มพาไป นี่เบอร์รหัสตัวเบอร์ยี่สิบเก้านะครับเบอร์ยี่สิบเก้าตั้มพาไป ชมกับ น้องอีก เอ่อท่านเจ้าของใหม่หนึ่งตัวครับนี่นี่นี่ ลูกเจ้าน้ำขึ้นครับอยู่นี่ นี่เลยครับสุขภาพแข็งแรงมากครับนะฮะเป็นสายยุโรปเลือดสูงครับนะฮะเอ่อ พอดีท่านเจ้าของอยู่ต่างประเทศครับแล้วก็ เอ่อมีแบ่งไปแล้วตอนนี้น้องลึงตรงส่วนของอัณฑะเริ่มลงแล้วนะตั้มว่าไปนี่ก็น่าจะจ้วงได้เลยนะครับนะฮะไซส์ประมาณขวบกว่าๆนะครับยุโรปค่อนข้างจะ เรื่องของอายุเนี่ยเวลาทดได้ค่อนข้างจะไวนะครับในการที่จะใช้ทำงานนะครับนะฮะส่วนตัวข้างๆนั้นเป็นวัวที่ เอ่อพ่อพันธุ์เอามา turn คือใครใช้วัวตั้มไปแล้วห้าปีขึ้นเนี่ยนะครับสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเอามา turn นะครับมา turn มา turn กับตัวใหม่ชั่งไปนะครับเอาตัวเก่ากลับมานะฮะชั่งนะครับแล้วก็ turn ได้เลยนี่คือเอ่อวัวที่มาเอาตัวใหม่ไปแล้วก็ชั่งคืนน้ำหนักมานะครับนะฮะนะนี่คือสิ่งที่ตั้มเอ่อทำมาอย่างยาวนานครับสำหรับวัวที่ใช้แล้วเดี๋ยวจะไปทับลูกเขาอะนะนะครับในแบรนด์โลโก้ลุงเชาวฟาร์มนะครับแล้วก็เอ่อรับกับชั่งคืนมาแล้วก็ turn ตัวใหม่ออกไปเป็นชั่งน้ำหนักนะครับนะฮะสำหรับเอ่อคุณพ่อที่ใช้กันเสร็จแล้วนะฮะคือตลาดมีของตั้มมีตลาดรองรับไปไปต่อฮะแต่เราสามารถช่วยเอ่อทางด้านพี่น้องที่อยู่ในครอบครัวลุงเชาวฟาร์มครับนะฮะนี่แบบนี้นี่นี่ไงสุขภาพแข็งแรงครับนี่ นะอ่ะนี่เลยหันหน้ามาแล้วนี่แต่ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับนะฮะตัวนี้ไป เอ่อจังหวัดเอ่อหนองคายนะครับหนองคายนี่มีเจ้าของแล้วนะไปไปกันต่อไปกันต่อไปตัวที่แบบว่าสามารถจับต้องได้ดีกว่าเนอะนะครับนี่นี่ที่ตั้มบอกว่าหนามากนี่นี่เห็นไหมนี่เลยนะครับเปปเปอร์มินต์นะครับเปปเปอร์มินต์หนามากลูกเอลลาสนะครับนะฮะรหัสตัวรหัสตัวเบอร์ยี่สิบเก้านะครับรหัสตัวเบอร์ยี่สิบเก้าเนี่ย นะใครที่เอ่อขาดความ balance นะรู้สึกว่ามันแบบไม่กลมกล่อมอ่ะตั้มแนะนำว่าให้เอาเจ้าเปปเปอร์มินต์นะไปปรับใช้นะครับเปปเปอร์มินต์เป็นวัวที่ปรับให้เอ่อ ฝูงแม่พันธุ์ของท่านนะครับนะฮะมีความกลมกล่อมขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลกระดูกนะครับไม่ว่าเออจะเป็นเรื่องของเนื้ออันนี้เป็นสิ่งที่ตั้มเห็นกับเอ่อหลายๆตัวนะครับในลูกของแอตลาสนะที่ตั้มมีอยู่ นะกลมกล่อมกลมกล่อมตั้มยอมรับเลยว่ากลมกล่อมนะครับไม่ได้เป็นวัวแบบแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้แบบว่าเอ่อออกเป็นแบบครบเครื่องถึงขนาดว่าเอ่อออกมาปุ๊บแล้วแบบจะกดได้แกรนด์แชมป์นะแต่เป็นวัวที่สามารถปรับกระดูกกับเอ่อมัดกล้ามเนื้อไปได้พร้อมๆกันนะ เนี่ยเบอร์ยี่สิบเก้านะครับแอตลาส ชื่อน้องเปปเปอร์มินต์นะฮะสวัสดีครับ คุณเลนโนตโอ้สวัสดีครับนี่ต้องไปถึงที่จุดหมายนี่เมื่อกี้พาไปชมแล้วครับพาไปชมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณธวัชชัยครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับฟาร์มเลี้ยงชมฟาร์มครับฟาร์มที่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพมาห้าสิบกว่าปีครับขอบคุณมากๆครับนะฮะไปกันต่อเลย มาไปกันต่อตัวนี้ก่อนเลยดีกว่ามาใกล้ๆก็อ้าวเจ้าดาโก้นี่เองนี่ครับลูกเจ้าเจนนิ่งครับ เป็นวัวตัวหนึ่งเลยครับที่เอ่อ ใครใครต้องการวัวเอ่อไปเดินทุ่งเดินแปลงหญ้านะครับนะฮะที่อยากได้เรื่องของกีบขานะครับเนื้อตัวหลังแข็งแรงยาวๆหนาๆแบบนี้นะครับ ลูกเจนนิ่งไม่ผิดหวังครับนะฮะลูกเจนนิ่งสวัสดีครับซีต้าครับสวัสดีครับนะฮะนะฮะลูกเจนนิ่งตัวนี้นะครับนะฮะตอนนี้อายุหนึ่งขวบนะครับอายุหนึ่งขวบเบอร์หัดตัวเบอร์ห้าสิบสามนะครับดาโก้นะฮะเป็นน้องตัวหนึ่งที่ตอนนี้กลับมาแล้วขอดูได้นะครับได้ครับคุณนพวุฒิเดี๋ยวตั้มจัดให้ครับวันนี้เดี๋ยวตั้มพาไปชมเทาๆก่อนนิดนึงแป๊บนึงนะครับพอดีอยู่ในลายสีเทาประมาณเลือดร้อยนะครับนะฮะอ่ะแล้วเอามามากันต่อเลยมาต่อเลย ขอบคุณนะครับนี่ก็ลูกเจ้าเจนนี่เหมือนกันนะครับเป็นลายตัวเบอร์ห้าสิบเก้านะครับนะฮะเบอร์ห้าสิบเก้าคู่นี้เป็นลูกเจ้าเจนนิ่งไซส์อายุประมาณหนึ่งขวบนะครับเห็นไหมครับคุณภาพเนื้อตัวความยาวความหนาความลึกมาพร้อมเลยจะลดเนี่ยตรงส่วนของเอ่อตูดหักหักเนี่ยมันมันทำขึ้นมาให้แบบเป็นเหลี่ยมได้หมดเลยนะแล้วดูความ เอ่อจำบะของเขานะครับนะฮะเอ่อคู่นี้ก็จะเป็นเบอร์ห้าสิบสามกับเบอร์ห้าสิบเก้านะครับนะฮะเบอร์ห้าสิบสามกับเบอร์ห้าสิบเก้าเนื้อตัวพอกันนะครับพอๆกันแต่เบอร์ห้าสิบสามค่อนข้างจะอวบๆหน่อย อวบๆนิดนึงนะครับเบอร์ห้าสิบเก้าก็จะออกไปแนวแบบว่ามี pigment เพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นขอบตาดำแนวเส้นหลังนะครับในตัวนี้รหัสเบอร์ห้าสิบเก้านะครับนะฮะ นะครับเบอร์ห้าสิบเก้าเป็นลูกเจ้าเจนนิ่งเหมือนกันเนี่ยกีบกีบเนี่ยดีทุกตัวเลยสวยมากลูกเจนนิ่ง นะครับนี่ หลังเบลเลอร์เทอร์เลยนะฮะไปกันต่อนะครับไปกันต่อ สวัสดีครับนะฮะตัวนี้เบอร์เอ่อห้าสิบแปดนะครับห้าสิบแปดตัวนี้เป็นลูกของเอ่อ ถ้าถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เป็นลูก เอ่อมิลเลียนนะครับเป็นลูกเจ้ามิลเลียนครับนะฮะเนื้อจะล้นชามหน่อยมิลเลียนเนี่ยเป็นวัวสำหรับเหมาะนะครับนะฮะตัวนี้รหัสตัวเบอร์ห้าสิบแปดนะครับเป็น วัวที่เหมาะสำหรับไปปรับวัวที่ต้องการเนื้อมากๆนะ ใครต้องการเนื้อเยอะๆเนี่ยลูกเจ้ามิลเลียนเนี่ยมันเสกพลังมัดกล้ามให้คุณได้แบบมหาศาลเลย แต่ข้อหนึ่งเลยที่คุณต้องไปใส่กับแม่นะนะครับไปใส่กับแม่นะต้องไปใส่กับแม่ที่เอ่อกระดูกนะครับกระดูกใหญ่นะครับนะฮะไม่ค่อยมีเนื้ออยากจะปรับเนื้อนะครับนะฮะตั้งแจ้งเลยนะอยากจะปรับเนื้อ เบอร์ห้าสิบแปดช่วยคุณได้อย่างดีเลยนะครับช่วยคุณได้อย่างดีเลยเอ๊ะเพิ่งนะเบอร์ห้าสิบแปดนี่เป็นลูกฮันเล่นะตั้งใจพี่โทษที นะดูจากทรงเหมือนกันเลยตั้มดูจากทรงแล้วตัวนี้ปรับเนื้อนะครับใครอยากได้ลึกๆนะครับเนื้อเนื้อตัวนี้เลยครับเบอร์ห้าสิบแปดนะฮะเนื้อเนื้อลึกๆนะนะครับแจ้งเลยนะอยากได้เนื้อเนื้อและลึกๆยาวๆหลังแข็งๆนะครับนะเอาตัวนี้ไปเติมเบอร์ห้าสิบแปดไปไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยตัวนี้ แต่ว่ามันยิ่งโตเนี่ยคือที่ตั้มบอกว่าทำไมมันถึงเนื้อมันเยอะ ตั้มแต่แผนแผนให้ดูอะไรเนี่ย หนังมันเหลือเยอะมากครับแล้วก็เห็นเลยว่าเอ่อมันสามารถที่จะเพิ่มพูนของเอ่อมัดกล้ามเนื้อที่ไปเกาะที่กระดูกได้เยอะมากครับนะฮะใครที่แบบมีแม่วัวกระดูกใหญ่แล้วบอกว่าเนื้อไม่ออกสักทีนะครับเอาตัวนี้ไปไว้ใช้นะนะครับเบอร์ห้าสิบแปดนี่แนะนำเลยตัวนี้ไปแน่ไปในทางดีแน่ในที่ทางดีแน่ตัวนี้นะครับอ่ะไป มากันต่อนี้เลยครับว้าวสวัสดีครับนะฮะสุดหล่อใช่ไหมเอ่ยไหนดูสิ มาแล้วมาแล้วตัวนี้เบอร์เจ็ดสิบสองครับนะฮะเป็นลูกของ อ่านี่เลยนี่นี่ตัวนี้เมื่อกี้ลูกฮาเล่นะนี่ลูกจามิลเลียนนี่นี่นี่ตั้มบอกนี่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 มิลเลียนต้องอย่างนี้นี่นะครับมิลเลียนจะเหมือนถังแก๊สอะนะครับลองนึกภาพดูเหมือนถังแก๊สลูกมาทุกตัวนี่เหมือนถังแก๊สทุกตัวเนี่ยโอ้โหเป็นไง หนาหนาตังตังเนี่ยมันจะกลมๆไปทั้งตัวเลยครับนะฮะเหมือนกันไปใส่กับแม่ที่กระดูกใหญ่ๆครับนะฮะตัวจะกลมๆเหมือนถังแก๊สเลยมันจะแตกต่างกับลูกฮาเล่เมื่อกี้นะครับลูกฮาเล่มันจะเป็นแบบวัวแบบหนังแบบหย่อนๆยานๆใช่ไหมแต่ถ้าเป็นลูกมิลเลียนเนี่ยแบบตัวนี้นี่เบอร์เจ็ดสิบสองนะเบอร์เจ็ดสิบสองรหัสตัวเบอร์เจ็ดสิบสองนะ บอกให้เลยว่าโอ้โหมากลมกลมทั้งล่าง นี่กลมทั้งล่างมีแม่กระดูกใหญ่ๆนะเอาไปใส่นะโอ้โหรับรองเนื้อนี่มหาศาลแล้วถามว่าจะโดนกดราคาไหมถ้าแบบเนื้อเยอะขนาดนี้โอ้โหรับรอง follow เลยดูหลังนี่ครับบานๆแข็งแรงแบบนี้แล้วนอนเป็นกระดานเลยนี่แบบนี้เลย นะไซส์อายุประมาณอยู่ที่สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะนะครับสิบ สิบเอ็ดเดือนนะครับอ่าแล้วก็มาแล้วมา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 เฉิดฉายแล้วจำได้ไหมเอ่ยน้องทอมมี่วันนี้นะครับน้องทอมมี่ ทำดอยไก่หนึ่งทอมมี่เป็นเป็นวัวเชื่องนะฮะเชื่องมากๆก็เลยต้องขยับมาดูไกลหน่อย นี่น้องทอมมี่ นี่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 เห็นไหมนี่นี่ นี่ทอมมี่นี่เป็นลูกเจนนิ่งนะครับนี่เบอร์รหัสตัวเบอร์สิบหกนะครับอ่ะนี่เห็นไหมคนละสไตล์เลยเห็นไหมคนละสไตล์เลยนั้นเป็นลูกเจ้ามิลเลียนนะครับรหัสเบอร์ตัวเจ็ดสิบสองเห็นไหมจะตัวจะกลมๆนะครับจะตัวกลมๆหลังแบบหนาๆนะครับยาวๆนะนะครับยาวๆหลังหนาๆเห็นไหมตัวตูดมาเริ่มเทิมเลยแต่ถ้าเป็นลูกเจนนิ่งนะครับนะฮะจะเป็นวัวที่แข้งขานะครับดีนะฮะกีบมาชั้นหนึ่งเลยนะครับแล้วเป็นวัว balance คือง่ายๆคือออกมาแบบแนววัวหล่อๆนะฮะถ้าเอ่อใช้เจ้า เอ่อลูกทุกเจนนิ่งเนี่ยนะครับนะฮะเอาไปใส่ในวัวในฝูงเนี่ยนะครับจะเป็นวัวแบบแนวหล่อๆแล้วยิ่งถ้าได้ลูกตัวเมียจากเขานะเก็บให้ดีๆนะเก็บให้ดีๆเลยเป็นวัวตัวหนึ่งที่เอ่อจ่ายลูกตัวเมียสวยมากแล้วตัวเมียนี้ตั้มเก็บเกลี้ยง เก็บเลยเก็บเก็บเลยนะคุณมีเชื้อสายของเจ้าเจนนิ่งไปไว้ในฟาร์มแบบนี้นะครับนะฮะ รับรองเดินไปพร้อมๆกันกับลุงเชาวฟาร์มเลยนี่รู้โอ้โหเป็นไง เป็นไงเนี่ยครับมันหล่อ มันยืนแล้วมันหล่อมากนี่ครับเห็นไหม เนี่ยสะโพงสะโพกเปิดโอ้โหเป็นไงทอมมี่ชื่อทอมมี่นะ หลังเป็นไงขึ้นแบบเป็น double ลอนเลยทำสูงเข้าไปให้ดู เนี่ย เนี่ยครับเป็นอย่างนี้ทุกตัวเพศเมียก็เป็นแบบนี้ ตั้มก็โอ้โหไม่รู้ว่าเจนนี่มันจ่ายลูกได้โหดแล้วก็ดีมากๆนะครับถ้าใครอยากได้อัตราผสมติดแน่นอนครับ นะฮะอ้าวเมื่อยซะแล้วนอนก็แล้วนี่ครับเอาตัวเป็นๆนะฮะนะครับไปไว้ใช้นะครับนะฮะคุณได้อัตราผสมติด แปดสิบเซน up นะครับนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับช่วงนี้ราคาน่ารักน่ารักครับนะฮะอ่าขอให้มีพ่อพันธุ์ดีๆนะครับแบบนี้เอาไปไว้ที่ฟาร์ม สบายหายห่วงแล้วก็สบายใจด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยไปไปกันต่อ ไปเจอพวกโซนสีเข้มๆกันหน่อย นี่ฝั่งนี้เลย ตัวแรกก็โขจังหนักเลยครับ ตัวแรกก็จังหนักเลยนี่ จังหนักเลยใหญ่ฟัดใหญ่แฟงใหญ่มากนี่ เจ้าสาเก ใหญ่มากใหญ่เกินอายุนะครับนะฮะรหัสตัวเบอร์เจ็ดศูนย์ นะครับเป็นบราห์มันแดงทั้งสายเป็นลูกสายไม่มีเขานะครับเจ้าเนื้อมหาศาลมากนะครับสีแดงนี่แบบว่าเนี่ยตรงปากไม่มีสีขาวเลยไม่มีไม่มีเขาเรียกไม่มีครอบแก้วเลยนะครับโอ้โหแดงยันแบบเขาเรียกใต้ท้องใต้ท้องนี่ อายุให้ทายเพิ่งจะเก้าเดือน เนี่ยเพิ่งจะเก้าเดือนเพราะคุณเอ้ยเนี่ยไม่รู้จะใหญ่จะสูงไปไหนเนื้อเยอะมากนะครับแล้วเป็นสายพันธุ์แบบไม่มีเขาครับ นี่ฮะเป็นสายพันธุ์ไม่มีเขาเนื้อเยอะจริงๆนะฮะเป็นลูกเจ้าสตอรี่เจ็ดหนึ่งสองครับเป็นทูโพนะฮะเอ่อให้ลูกออกมานะครับยันโตไม่มีเขาครับนี่ก็เป็นลูกเขานะฮะนะใครที่อยากได้ความเป็นเจ้าเนื้ออยากได้เม็ดสีแดงๆนะครับเราไม่มีเขาวันนี้ตั้มก็ไปดูเอ่อทีมข้างในแม่แม่พันธุ์ของเจ้าฟาร์มโอ้ไม่อยากจะเชื่อ กักวัวกักวัวทั้งหมดเลยสุดท้ายไม่ต้องขุดวัวแดงมันไม่มีเขา มันไม่มีเขาต้องวิ่งไปตามหาวัวที่มีเขาโอ้โหตายแล้วฮะคือตอนนี้ในฟาร์มตั้มผสมไอ้ลูกเจ้าสตอรี่ไว้เยอะครับอันดับแรกเลยมันเป็นวัวที่ให้เนื้อเยอะตั้มเป็นคนชอบวัวมัดกล้ามเป็นชอบคนที่แบบวัวที่อัตราแลกเนื้อดีๆนะฮะนะครับเอ่อได้ได้ตัวเลขค่า ดี จี ต่อวันสูงๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เอ่ออยู่คู่กับลุงเชาวฟาร์มมาห้าสิบกว่าปีแล้วตั้มก็แน่นอนต้องยึดพื้นฐานแบบนั้นไว้อย่างแนบแน่นแล้วก็เม็ดสีที่แดงแบบเนี้ยแดงแบบสุดๆแบบนี้ไปเลยนะครับนะฮะก็เรียกไม่ต้องคาดเดากับเม็ดสีแดงและแน่นอนออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับความนิ่งเนี่ยมันออกมาให้เห็นแล้ว โบ๊ท ทั้งล่างนะครับนะฮะแบบเจ้าสาเกสีแดงและอายุเพิ่งเก้าเดือนปะโถ ใหญ่ใหญ่จริงสาเกนี่ใหญ่สูงใหญ่เลยสูงใหญ่มากนะครับเนี่ยฮะรหัสตัวเบอร์เจ็ดสิบนะสนใจก็ติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับอ่ะไปไปกันต่อไปกันต่อย่างย่างเดี๋ยวเรามาเจอเรื่องของเข้มๆกันหน่อยเมื่อกี้ของของเข้มๆกันมานี่ก็แดงๆมามากันต่อ นี่เลยนี่นี่มาดูใกล้ๆกันนี่นี่เป็นไงเห็นไหมเนี่ย นี่ครับเนี่ยเขามีแค่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็น พี เอส นะครับออกมาแบบเป็นแต้มๆเนี่ยไม่เคยขุดเขานะฮะมันเลยมีการเจริญเติบโตได้ดีมากๆสวัสดีครับนะฮะคุณอภิชัยนะครับมากันต่อครับนะฮะสายบึกเบิร์นลูกเจ้าฮาเล่อีกหนึ่งตัวครับมาแล้วโบทโบทใครอยากได้สายโบทนี่เลยครับนะฮะเจ้าไซรัสครับนะฮะไซรัสตอนนี้อายุสิบสี่เดือนครับไซรัสตอนนี้อายุสิบสี่เดือนนะฮะเป็นวัวสไตล์ฮาเล่คือเนี่ยครับหนังนะครับหลวมๆนะฮะหลังดีๆนะครับแต่เจ้าไซรัสเนี่ยมันมาพร้อมกับเครื่องเนี่ยโบ๊ทนะฮะทั้งหมดเลยยาวๆเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เหมือนกันไอ้ ลูกเจ้าฮาเล่นะครับที่ต้องบอกหนังหลวมๆเนี่ยโตขึ้นจะเหมือนพี่เขาแบบเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยจะแบบมีเนี่ยดูดูส่วนนี้ เป็นไงเนี่ยออกมาดีมากนะครับเนี่ยลายดีมากและหลังนี่แบบหนาๆเลย หนาๆเหลือๆเลยนะครับเนื้อเยอะๆเลย นี่เลยไม่แปลกใจครับว่าไอ เอ่อเหล่าเขานะครับนะฮะไอเจ้าเจ้าเจนะครับเจ้าเจที่ได้เป็นเอ่อวัว ดีเด่นนะครับนะฮะประจำปีนะครับของประเทศไทยไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับนะฮะไปหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นลูกเจ้าฮาเล่นะครับออกมาแบบนี้เหมือนกันนี่เลยโอ้นี่คือเจ้าไซรัสนะฮะรหัสตัวเบอร์สามศูนย์นะครับเบอร์สามศูนย์นะไปกันต่อ ใครที่ต้องการแบบวัวเขาเรียกอลังการพ่อพันธุ์อลังการกระดูกใหญ่สูงนี่เลยครับไซส์อายุสิบแปดเดือนครับ สิบแปดเดือนน้องทุฟูครับลูกเจ้าฮาเล่สามห้าแปดทับหก สูงที่สุดใหญ่ที่สุดแข้งขามโหฬารนะครับนะฮะเครื่องโบ๊ทนะครับยาวยาวแล้วดูความลึกดูเอ่อความเป็นกล่องเอ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ไม่มีอะไรพร่ำพำเพลงครับตัวเขาขายตัวเขาเองฮะ แบบนี้เลยเจ้าทุฟูครับ เบอร์รหัสตัวเบอร์หนึ่งสี่นะครับคือตีเลขลงไปมันมีเขาเรียกอะไรอะ pigment ที่ค่อนข้างจะเยอะนะมันเลยทำให้เลขไม่เห็นนะครับซูมหน่อยอันนี้ นี่เลยเนี่ยเบอร์หนึ่งสี่นะครับโหดูตรง เห็นเนื้อไหมเห็นกล้ามเนื้อตรงออกตรงตรงใกล้ๆเลขสี่ไหมสีขาวๆมันปูดออกไปเยอะโอ้โห รอบนี้มันมาปูดเป็นเนื้อ double ลอนขึ้นไปอีกเออนี่ครับทูฟูเบอร์หนึ่งสี่หล่อมากนะครับเครื่องบดโบสนะไป ไปกันไปกันต่อ ไปกันต่อโอ้โหนี่มาแต่ละตัวบวมไม่รู้บวมน้ำมาหรือเปล่าลูกเอ้ยดูหลัง ให้ดูหลังกันด้วยนี่ ยังไงครับ หนาใหญ่ยาวไม่ต้องกลัวครับเครื่องโบทเต็มเต็มอัตราสูบนี่ เป็นไงความสูงโอ้ อ่ะแล้วมาน้องเล็กครับน้องเล็กวันนี้รหัสตัวนะครับนะฮะเอ่อน้องเล็กเล็กแบบเกือบสุดนะ นะครับเล็กเกือบสุดนะตัวนี้ไซส์อายุประมาณเอ่อ แปดเดือนเก้าเดือนเหมือนกันนะครับชื่อน้องโฟนิกครับเป็นลูก วี แอล หนึ่งทับสี่แปด ครับวิสกี้นะฮะเป็นลูกวิสกี้ก็เป็นวัวตัวหนึ่งที่สูงเกินอายุเหมือนกัน นะครับสูงเกินอายุเป็นวัวที่ ตั้มมีแค่ตัวเดียวนะสำหรับพ่อตัวนี้นะครับนะฮะกับสายวิสกี้ วี แอล หนึ่งทับสี่แปด มีตัวเดียวเป็นวัวที่ใหญ่เขาเรียกไม่ได้ใหญ่หรอกเขาเรียกว่าสูงดีกว่า มีความสูงมีความลึกนะครับแต่ว่าแฟนตาซีก็จะมีอยู่บ้างนะแล้วก็เป็นวัวที่นิสัยดีน่ารักมากๆนะครับเครื่องโบ๊ทครบนะเป็นวัวแดงครบๆนะครับเป็นวัวแดงครบๆนะดู เนี่ย ตั้มก็รอดูอยู่นะว่ามันจะมันจะหนาไปถึงขนาดไหนความลึกมันมีอยู่แล้วความสูงมีอยู่แล้วนะฮะตั้มก็ไม่มีตั้มมีมีแค่ตัวเดียว มีแค่ตัวเดียวแล้วแต่กระดูกนี่แบบหนาแบบเกินเบอร์ นี่หนาเกินเบอร์นี่ฮะใหญ่ใหญ่มากเกินเบอร์เลยแหละไม่ต้องกลัวเลยนะครับเจ้าโฟนิกเนี่ยรหัสตัวเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดเลขเบิ้ลเลยแบบนี้นี่ เลขเบิ้ลไปเลยนะครับ ไป ป่าป่าป่าโอ้หล่อเนี่ย เส้นใต้ท้องสวยสวยสวยมากเครื่องโบ๊ท บึ้มเลยแต่ขาใหญ่จริง pattern ดีมากป่ะ นู่นเลยครับ ต่อเลยเจ้าลิทึม นี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับนะฮะลูกเจ้าสตอรี่เจ็ดหนึ่งสองครับเจ้าลิทึมรหัสตัวเบอร์สี่สิบเก้านะครับนะฮะอ่าเป็นวัวที่องศาลึงสวยมากครับองศาลึงสวยมากเป็นวัวที่เครื่องแบบเนี้ยเขาเรียกเครื่องแบบเอ่อไม่มีอะไรเยอะมากครับดำดำแดงอ่ะออกเป็นแนวดำแดง นะฮะออกเป็นแนวดำแดงนะครับเป็นแนวดำแดงนะฮะเป็นลูกเจ้าสตอรี่นี่เลย กระดูกไม่ได้ใหญ่มากแต่เนื้อเยอะมากตั้มใช้คำนี้ว่าเนื้อเยอะมากเนื้อเยอะจริงๆลูกสตอรี่ทุกตัวเลยนะครับและหลังนี่แบบกว้างๆนะฮะคือเป็นวัวที่ค่อนข้างจะเอ่อ ครบสูบนะครบสูบสำหรับวัวตอบโจทย์เรื่องของ ความเป็นเอ่อเหล่ามาพลังมัดกล้ามนะครับเพราะเป็นวัวที่อัตราแลกเนื้อเนี่ยนะครับมันไปเกินกระดูกมันบวม เนื้อไปเกินกระดูกครับแล้วก็เม็ดสีเนี่ยนะฮะคงแล้วก็อยู่ในสิ่งที่ตั้มไม่ต้องไปคาดเดาครับนะฮะมันคือความนิ่งที่ เอ่อเรารอมาเก้าเดือนครับนะฮะสีจะประมาณเนี้ย ประมาณเฉดสุดๆอะเฉดแบบเอาไปสุดๆไปเลยนะครับเฉดสุดๆไปเลยแบบนี้เลยนี่ นะฮะชื่อน้องลิทึมนะครับเบอร์สี่สิบเก้านะตั้มอยากให้ดูความหนาเพราะว่าจริงๆความลึกมันเมื่อกี้เห็นเต็มๆอยู่แล้วมันเยอะมากก็เลยอยากให้ดูความหนานะครับแบบนี้เลยมันลึกตัวนี้มันเด่นเรื่องลึกมากนะครับนะฮะสำหรับน้องลิทึมเม็ดสีนะฮะทุกท่านจะได้ป้ายยาไปด้วยกันเช่นเดียวกันยิ่งถ้าใครมีวัวโบ๊ทอยู่แล้วนะอยากกระแปลงวัวแดงนะ ลิทึมสามารถทำให้ ท่านนะครับนะฮะเอ่อ เขาเรียกอะไรเป็นไปอย่างที่ฝันได้เลยเนี่ย เป็นอย่างที่ฝันได้เลยมันมีความลึกอยู่แล้วนะครับแบบนี้เลย โอเค นะวันนี้นะครับนะอาทิตย์นี้ตั้มพามาอัปเดตนะครับส่วนเจ้าเซพีอูดไปแล้วนะครับมีเจ้าของใหม่ไปแล้วนะครับกับวัวแดงที่อายุเยอะสุดครับนะฮะ สิบหกเดือนครับอายุเยอะสุด บินไปแล้วนะครับตอนนี้มาอายุเยอะสุดก็น่าจะเป็นเจ้าลิทึม <laughs> นะครับเจ้าลิทึมไซส์ประมาณหนึ่งขวบครับ นะครับก็จะเป็นเจ้าลิทึมเนี่ยไซส์ประมาณหนึ่งขวบอายุเยอะสุดแล้วตอนนี้ <laughs> ประมาณแดง เดี๋ยวต้องไปตามหามาให้อีกต้องไปตามดูมาให้อีกนะครับไปตามดูมาให้อีกว่ามีมีเอ่อ ตัวไหนเข้ามาประจำการนะครับเพื่อให้เอ่อ เอฟ ซี ลุงเชาวน์ฟาร์มได้เลือกได้ได้ได้จับจองกันบ้างนะครับนะฮะสนใจตัวไหนยังแจ้งครับรบกวนด้วยนะฮะโทรมาที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับแล้วเราจะเดินไปด้วยกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกด subscribe ด้วยเด้อ วันนี้ผมขอลาก่อนขอบคุณมากเลยเดี๋ยวไลฟ์หน้าต้องพาไปชมอะไรที่ไม่ซ้ำนะครับนะฮะกับคอกเดิมๆเราได้เปลี่ยนกันไปใหม่ๆในทุกๆไลฟ์แน่นอนแล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้สวัสดีครับ